ทุกคนมาจ้าวันนี้ฉันจะมารีวิวเรื่องนี้ เรื่องโอเมก้าที่สามีไม่รัก แกเรื่องเนี้ยจะเป็นแนว omegaverse นะ แล้วก็ ผัวโบจ้ะ เรื่องนี้ดราม่านะ ก็คืออ่ะมาเริ่มเลยเดี๋ยวฉันเล่าเรื่องย่อให้ฟังนิดนึง เรื่องเนี้ยจะเป็นเรื่องราวของราเชนกับเพียงพิง คือทั้งสองคนเนี้ยเหมือนเขาแต่งงานกันมานานแล้วเว้ย นานที่แปลว่า2 ปี อ่ะอย่างที่จั่วไปว่าเรื่องนี้มันดราม่าใช่ไหม ก็คือสองคนเนี้ยตอนแรกเขาก็เหมือนคู่รักทั่วไปนี่แหละเขาก็แบบรักกันดีคลั่งรักกันอะไรใดๆใช่ปะแต่มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ราเชนเนี่ยเข้าใจน้องเพียงพิงผิดเว้ย แล้วหลังจากนั้นน่ะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็คือเปลี่ยนไปเลยจากแบบหน้ามือกลายเป็นหลังมืออะไรเงี้ย คือราเชนก็คือแบบเหมือนถอยห่างแบบว่า ทำตัวเย็นชาไม่สนใจใยดีน้องเพียงพิงเลย แล้วก็แบบแยกห้องนงห้องนอนอะไรเงี้ย แล้วที่พีคไปกว่านั้นก็คือราเชนอะก็แบบ เหมือนหาโอเมก้าคนอื่นเว้ยแบบ เข้ามาอยู่ในบ้าน ก็คือเหมือนแบบเรียกว่าเป็นโอเมก้าในปกครอง ก็คือที่หามาเพราะว่าต้องการจะแบบใช้กลิ่นของโอเมก้าคนอื่นอะเพื่อเหมือนแบบช่วยบำบัดจิตใจอะไรเงี้ยเวลาเครียดหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าแบบไม่อยากเข้าใกล้น้องเพียงพิงเลยเว้ย แกแล้วคือเขาก็ทนอยู่กันมาอย่างเงี้ยตลอด2 ปี คือน้องเพียงพิงก็คืออยู่แบบแยกห้องนอนใช่ปะ แล้วโอเมก้าในปกครองอะก็คืออยู่ที่ชั้นหนึ่ง แล้วคือใน2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือน้องเพียงพิงก็พยายามแบบว่าตามงอตามแบบขอคืนดีเอาอกเอาใจอะไรเงี้ยคือเพราะว่าทุกเช้าว่าเขาจะต้องแบบลงมาทานข้าวด้วยกัน น้องก็แบบชวนคุยชวนอะไรเงี้ยแต่ราเชนก็คือแบบ นิ่งเวอร์ก็คือไม่คุยไม่ตอบโต้ไม่อะไรใดๆ แล้วนางก็แบบใจร้ายมากแกนางก็แบบเปลี่ยนสรรพนามไปจากที่เคยแบบเหมือนเรียกตัวเองว่าพี่เรียกน้องพิงว่าแบบหนูอะไรเงี้ยก็คือเปลี่ยนไปเรียกแบบฉันกับแบบเธออะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ยอมให้น้องเรียกว่าพี่ด้วยนะต้องเรียกว่าคุณแกดูมันดิ เออนี่แหละมันก็ประมาณนี้คือนางก็แบบทำร้ายจิตใจน้องเพียงพิงอะไรอย่างนี้แล้วมันก็มีเหตุค่ะ ตามสไตล์ผัวโว้เนาะ เออแต่คือสองคนเนี้ยเขาแต่งงานกันแต่ว่ายังแบบไม่ได้ทำพันธะกัน แล้วมันก็มีเหตุเว้ยให้แบบว่าสองคนเนี้ยแบบ เออแซบกันแซบนัวอีกครั้งหนึ่งแล้วแบบราเชนก็แบบ ทำพันธะกับน้องเว้ย แต่คือมันก็เป็นช่วงที่น้องรู้สึกว่าแบบทนไม่ไหวแล้วเราก็จะไม่ทนแล้วรู้สึกว่าแบบที่ผ่านมาแบบฉันทำดีที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแกนึกออกไหม น้องก็เลยหอบลูกหนีจ้ะตามสเต็ป ก็เนี่ยแหละเขาจะไปงอกันอะไรยังไงกลับมาได้ยังไงก็ต้องไปตามอ่านค่ะ แต่อยากบอกว่าเรื่องเนี้ย NC แซบนะแซบนัวตามสไตล์คุณไร้ แต่เรื่องนี้จะมีความดราม่ามากกว่าทุกเรื่องที่คุณไร้เคยเขียนมาเว้ยก็ไปค่ะใครชอบสำนวนคุณไร้ก็ ไปลองอ่านดูไปค่ะ